โอเค เป็นไงครับ เมื่อกี้เราดูกราฟการสร้าง template แล้วเป็นยังไงบ้าง
ก็โอเคพี่
พอจะได้ไอเดียจะเข้าใจอะไรบ้างไหมครับ
<laughs> พอจะเข้าใจบ้างนะพอจะเข้าใจ
อ่า วิธีการดูข่าว บางครั้งเนี่ยเราอยากรู้ว่าข่าวอะไรที่มันมาแบบผิดปกติ
ใช่ อือฮึ
หรือเราสนใจหุ้นตัวนี้ต้องการหาข่าวข่าวยังไง เราก็
ใช่
พอที่จะหยิบเครื่องไม้เครื่องมือใน eFin มาใช้ได้
ใช่ตั้งกราฟอะไรแล้วก็ข่าวเด้งขึ้นมา
อ่า
ได้ได้
ครับ แล้วทีนี้เนี่ยมันจะมีตัวอันหนึ่งก่อนที่เราจะไปตัว Simulate ขอข้ามมาเรื่องของตัว อ่า Fundamental นิดนึงในการทำ
ค่ะ
template บางครั้ง เราดูกราฟแล้วเราสนใจตัว อ่า พี อี เท่าไหร่ อาร์ โอ อี เท่าไหร่ อ่า งบการเงินของเขาเป็นยังไง เอาแบบดูคร่าวๆไม่ต้องละเอียด
ค่ะ
มันจะมีอยู่ template หนึ่ง ก็คือ มาที่ template นะครับ แล้วก็จะมาดูตัว กดเข้ามาที่ตัว alternate เอฟ สี่ alternate เอฟ สี่ คลิกเข้ามา พอคลิกเข้ามาเสร็จตัวนี้นะครับ มันจะเป็น template ที่ทาง eFin เนี่ยเขา เอาไว้ให้แล้ว มีไว้ให้แล้วนะครับ ก็เพียงแค่บางครั้งเนี่ยเราจะต้องมาปรับพศเอา บางคนเปิดมาจะเป็น หนึ่งสี่ หนึ่งสาม ก็ปรับให้มาเป็นปีปัจจุบันซะ เป็น หนึ่งหก แล้วก็กด go เข้าไป นะครับ แล้วก็เนื้อที่มันเยอะ เราก็อาจจะบีบเนื้อที่เข้ามา แต่งแต่งกราฟนิดนึง ตรงนี้ก็อาจจะเป็นปัจจุบันเป็น หนึ่งหก ใส่เข้าไป
อืม
แล้วกด go เข้ามา เห็นไหมครับ ในส่วนตรงนี้มันจะเป็นเรื่องของตัว งบ ผลประกอบการของของเขา ไตรมาสเทียบกับไตรมาสของไตรมาสหนึ่ง ปีหนึ่งสองเป็นยังไง หนึ่งสาม หนึ่งสี่ หนึ่งห้า และหนึ่งหก เห็นหนึ่งหกมันก็พุ่งขึ้นมา เป็นงบของเขา ทีนี้เรา ไม่อยากจะสลับไปสลับมาระหว่าง Fundamental กับตัวกราฟ เราทำไง เหมือนเดิมครับ เราก็เลื่อนขึ้นมานิดนึง แล้วเอากราฟมาใส่ เอาตัวกราฟมาใส่เข้าไป คลิกที่กราฟนะครับ รอแป๊บนึง อ่ะไม่อันนี้อาจจะไม่ต้องใส่ indicator อะไรเยอะแยะ แค่ดูทรงกราฟกับ volume แล้วก็ที่สำคัญคืออะไรรู้ไหมครับ ให้มันลิงก์กัน
อืม
อ่า เพราะว่าเวลาเราสนใจหุ้นตัวไหน ก็เราจะจะได้ไม่ต้องมาเสียเวลานั่งนั่งเปลี่ยนกราฟ ข้างบนบอกลิงก์หนึ่งลิงก์หนึ่งลิงก์หนึ่ง
จะยุ่งยากอีก
ก็ใช่ครับ ก็มาดูว่า อ่า ทีนี้เรามาดู Advanced อ่า ดู Advanced แล้วก็มาพิมพ์ จะพิมพ์ตรงไหนก็ได้ A D
ข้างบนข้างบนตรงนั้นก็ได้ใช่ไหมพี่
ได้ได้หมดเลยครับ เพราะว่าตัวหน้าจอเนี่ยมันจะลิงก์กันหมดเลย A D V A N C อ่า มาละ Advanced คลิกเข้าไป เห็นไหมครับ ซ้ายก็ปรับ ขวาก็ปรับบน
อืม
มันคือปรับ ปรับหมดเลย แล้วก็ดูทรงกราฟว่าทรงกราฟเป็นแบบไหน แนวโน้ม แนวโน้มอะไร อย่างเนี้ยเราต้องไปเรียนเรื่องของตัว ทฤษฎี Dow Theory ว่า Dow Theory เนี่ยเขาบอกว่าแนวโน้มขึ้น แนวโน้มลง อันนี้เราก็ต้องรู้ รู้แหละ แต่เรื่องของพื้นฐานเราก็ดูใช้พวกนี้เป็น เป็นส่วนในการช่วยดู ถ้าเราอยากสนใจตัวพื้นฐาน
เราก็ดูทั้งตรงนี้ไปก่อน
เราก็ดูช่องตัวนี้เป็นหลัก หรือว่าเราจะเอาหน้าข่าวเข้ามาใส่ เราก็อาจจะบีบกราฟเข้ามา แล้วก็เรียก template ตัวข่าวเข้ามา
อืม
ก็ได้ไม่ ก็อาจจะบีบกราฟตรงนี้ขึ้นมา ลงมานิดนึง เอา new เข้ามาใส่ แล้วก็ให้มันเชื่อมต่อกัน ว่าหุ้นตัวนี้อย่าง Advance เป็นยังไง มีข่าวอะไรน่าสนใจ แต่ในบางครั้งเนี่ย มันบีบจนเยอะ มันดูไม่รู้เรื่อง แต่มันเหมาะสำหรับคนที่มีหน้าจอใหญ่ๆ
อืม
ตรงตรงนี้ก็ช่วยได้นะครับ อ่ะ ไม่ เราไม่เอาข่าวแล้วก็ออกไป แล้วก็อาจจะดูข่าวแบบกด เอฟ แปด ก็ได้ครับ เอฟ แปด ก็จะเป็นหน้าข่าว แต่พอ เอฟ แปด เป็นหน้าข่าวมันจะไม่ลิงก์กัน เราจะต้องมานั่งพิมพ์เอง A D V A N C Advanced เลื่อน เลื่อน เลื่อนลูกศรลงมาก็ได้ครับ แล้วคลิกเข้าไป ก็จะมีข่าวขึ้นมา
อืม
อืม แต่ตัวนี้มันจะไม่ลิงก์กันนะ
เอาแบบที่ลิงก์กันดีกว่า
ก็แล้วแต่สะดวกนะ ทีนี้เรากลับมาวิธีการทำสัญญาณซื้อสัญญาณขายนะครับ อันดับแรกคือตอนนี้เมื่อกี้เราติดค้างกันไว้ว่าเราจะใส่สัญญาณซื้อสัญญาณขายในกราฟยังไง
ใช่
ตอนนี้เรามีแค่เพียวกราฟก็คือเป็นแท่งเทียนเปล่าๆใส่วอลลุ่มให้เขานิดนึง ก็มาดูวอลลุ่มใส่วอลลุ่มเข้ามา แล้วก็เลื่อนตั้งนิดนึง ตั้งวอลลุ่มนิดนึง ให้มันดูหนาขึ้น อืม ทีนี้สัญญาณซื้อสัญญาณขายแรก คืออะไร เดี๋ยวเราจะไปเรียนรู้เรื่องของตัวเส้น moving เส้น moving average ว่ามันมีอะไรบ้าง
ได้
แต่ตอนนี้เราจะเอา ทำอ่าคือภาคปฏิบัติก่อน เอาสัญญาณซื้อสัญญาณขายเนี่ยใส่เข้าไปก่อน โดยการใช้ค่าเฉลี่ยตัดกัน ถ้าคุณแหม่มเคยไปเรียนของทางที่ Business Line จัด Business Line and Life จัดเนี่ยทางทางพี่ม่อนจัดเนี่ย จะมีนักวิเคราะห์ขึ้นมาให้ความรู้ ในบางครั้งนักวิเคราะห์ก็จะบอกว่าอ่ะดูอย่างง่ายๆ เราอาจจะใช้เส้นค่าเฉลี่ยสองเส้นตัดกัน สิบ ตัด ยี่สิบห้า แล้วถ้าใน eFin มันจะทำยังไง เราก็อาจจะใช้ตรงนี้เลยครับ กดจุดเหมือนเดิม sim กด เอส ไอ แล้วก็ sim หาใช้เป็นจุด sim underscore ema v ตรงนี้ซิมขึ้นมา ทีนี้มาละ สัญญาณซื้อสัญญาณขาย แต่ตอนมาเนี่ย มันให้ค่า default ของเครื่องก็คือ ห้า กับ สิบ
อืม
อืม เราก็มาจะมาปรับแต่งค่า เอาเมาส์มาคลิกที่ช่องตรงนี้นะครับ ไปที่ indicator property แล้วก็ปรับตรงนี้เข้าไปเป็น สิบ วัน ยี่สิบห้า นะครับ เราค่อยๆปรับดูว่าอ่ะใส่ไปแล้วเป็นยังไงบ้าง ตอนนี้ก็คือ moving average อ่ะใส่เป็น สิบ วัน ยี่สิบห้า เห็นไหมครับ ว่าพอใส่ สิบ กับ ยี่สิบห้า ลงไป จุดที่มันเกิดสัญญาณ สัญญาณซื้อกับสัญญาณขายอ่ะ ถ้าเราบอกว่าเส้น สิบ วัน เส้น สิบ วันเป็นสี สีออกเขียวอ่อน
อืม
ตัด ยี่สิบห้า วันลง ตัดเส้น สิบ ยี่สิบห้า ก็คือเส้นสีแดง ตัด ยี่สิบห้า ลง มันจะบอกว่าจุดตรงนี้คือจุด buy เอ้ย เป็นจุด sell คือจุดที่เราเกิดสัญญาณขายขึ้นมานั่นเอง
มันเขียนมันเป็นแท่งสีแดง
อ่า
ต้อง
ตรง คือมันจะมีการตั้งหลายรูปแบบมาก ในการสัญญาณซื้อสัญญาณขาย แต่ตรงนี้เราให้ดูเบื้องต้นก่อนว่ามันเป็นจริงไหม ถ้าสีเขียวตัดสีแดงลงเป็นสัญญาณ sell มันก็จะโชว์ป้ายขึ้นมาว่าไอ้แท่งนี้คือสัญญาณ sell สีเขียวเริ่มตัดสีแดง ป้ายตรงนี้ก็เป็นสัญญาณ buy แต่ทีนี้เราไม่ต้องการเส้น ในเมื่อเรามีสัญญาณแล้ว เราจะทำยังไงบ้าง มาดูต่อ ไปที่เดิมครับ คลิกขึ้นมา ทีนี้เราไม่ต้องการที่ให้มันเป็นสัญลักษณ์แบบป้ายอย่างเงี้ยโชว์ขึ้นมา เราอาจจะบอกสัญญาณซื้อสัญญาณขายใน candlestick เลย ใส่เข้าไป candlestick ก็เปลี่ยนสี ก็มาดูว่า ถ้าเราบอกว่าสัญญาณขาย เราต้องการที่จะเป็นสีเขียว เห็นไหมครับ ตรงนี้มันจะเปลี่ยนเป็นสีเขียว สัญญาณซื้อเป็นสีเขียว สัญญาณขายต้องการเป็นสีแดง
สีอื่นก็ได้ใช่ไหมสีชมพูสีอะไรก็ได้
สีอื่นก็ได้ครับ แต่ปกติแล้วอ่ะ เราให้สัญญาณซื้อสัญญาณขายที่มันดูแลสบายตา เพราะว่ากราฟเวลาทรงกราฟขึ้นก็เป็นสีแดง อ่า โทษที ทรงกราฟขึ้นจะเป็นสีเขียว
ลงก็แดง
ลงก็จะเป็นสีแดง
นี่เป็นพื้นฐานอยู่แล้ว
อันนี้ก็คือที่เราดูกันอยู่แล้ว แต่พอเราใส่ simulate เข้าไปเนี่ย แล้วเราเอาเส้นออก ถ้าเราเอาเส้นออกนะครับ ถ้าเรากด delete ไปเลย เส้นมันก็จะหายไป กด remove อ่ะ เส้นมันจะหายไป ส่วนตัวซิมค่าที่มัน simulate มันก็ยังอยู่ มันก็จะบอกว่า อ้าว แท่งนี้เขียวมาแท่งแรก คือซื้อ แดงเริ่มมาก็คือสัญญาณขาย
ขาย
อันนี้ก็คือเป็นการใช้ค่า simulate ของ อี เอ็ม เอ ในการทำสัญญาณซื้อสัญญาณขาย แล้วก็มีสัญญาณซื้อสัญญาณขายตามอะไรอีก อ นอกจากแท่งเทียนแล้ว ตามแท่งเทียน บางครั้งเราต้องการที่จะเป็นแถบด้านล่าง เราก็ทำได้ เหมือนกันนะครับ แค่มาเปลี่ยน มาเปลี่ยนตรงนี้นะครับ จาก candlestick signal ก็เป็น area ใส่ขึ้นมา เราก็คืนค่า คืนพื้นที่ให้ candlestick ไป
อืม
สีแดงก็คือลง สีเขียวก็คือขึ้น แต่ เห็นแถบข้างล่างใช่ไหมครับ แถบตรงนี้มันก็บอกว่าตั้งแต่แถบตรงนี้มา มันเป็นสีเขียวทั้งแถบ ก็คือมันบอกว่าทรงตรงเนี้ยมันคือขึ้น สีแดงลงมาตั้งแต่แท่ง candlestick แท่งนี้เป็นพื้นที่ขาย คือพูดง่ายๆคือหุ้นมันลง เราก็จะไปซื้อสวนแค่นั้นเอง
ใช่ อย่าเป็นชาวสวนว่างั้น
อ่า อย่าไปเชียร์ชาวสวน
อ่า
นอกจาก อ่า อี เอ็ม เอ แล้วที่ทำทำเป็น อ่า Signal คือสัญญาณซื้อสัญญาณขาย ยังมีบางคนจะใช้ตัว เอ็ม เอ ซี ดี เป็นสัญญาณซื้อสัญญาณขายได้เหมือนกัน
อืมมันเป็นเส้นยังไงนะแม็กดี
นะครับ อ่ะ ลองมาดูกัน เราทีนี้ให้มาที่ Space ให้มาที่พื้นที่ตรงที่เราใส่ราคา นะครับ เหมือนเดิมครับ เราต้องการที่จะ Simulate ก็คือพิมพ์จุด แล้วก็ Simulate เอส ไอ ขึ้นมา มันก็จะเป็น Simulate เอ็ม เอ ซี ดี ก็ตรงนี้ก็ขึ้นมา แล้วก็ปรับค่าเหมือนเดิม ก็คือมาที่ Indicator ตรงนี้นะครับ แล้วปรับ เอ็ม เอ ซี ดี เป็นสีเขียว Signal Line เป็นสีแดง ทีนี้ตรงนี้นะครับ Simulate ตรงนี้ ติ๊กเข้าไปนะครับ แล้วบอกว่า ต้องการที่จะให้มันโชว์ที่ สัญลักษณ์ของ M ตัว เอ็ม เอ ซี ดี เลยตัวแท่งเทียนเลยเนี่ย ให้คือให้มันเปิดเลยก็คือ ปรับ เอ็ม เอ ซี ดี ตรงนี้นะครับ ที่เขียนว่า บี ยู วี เนี่ย เป็นสีอะไรครับ สีเขียว
อืมมันจะไปซ้ำกับอันนั้นหรือเปล่า
อ๋อ ไม่ครับ เพราะว่า ในตำแหน่งของตัว อี เอ็ม เอ ถ้าเราดู อี เอ็ม เอ นะครับ ถ้าเราดู อี เอ็ม เอ เนี่ย เราบอกว่า อี เอ็ม เอ เนี่ย ให้มันเป็นพื้นที่ข้างล่าง เป็น area เป็นแถบสีข้างล่าง อี เอ็ม เอ
อืม
แต่ว่า เอ็ม เอ ซี ดี ให้โชว์เข้าไปในตัวแท่งเทียนเลย มันก็จะโชว์เข้าไปว่าแท่งเทียนที่ เอ็ม เอ ซี ดี ตัด Signal Line ตรงนี้ก็จะเป็นสัญญาณซื้อ เอ็ม เอ ซี ดี ตัด Signal Line ลง ตรงนี้ก็จะเป็นสัญญาณขาย มันจะไม่ มันจะแยกส่วนกันระหว่างตัว Simulate ของ อ่า อี เอ็ม เอ กับ เอ็ม เอ ซี ดี แต่ทีนี้เนี่ย เวลาเราซื้อ เราต้องใช้สัญญาณใดสัญญาณหนึ่งก็พอ
อืม
เราอย่าไปใส่สองสัญญาณเลย เพราะเดี๋ยวมันจะตีกัน เดี๋ยว อี เอ็ม เอ บอกให้ขาย เอ็ม เอ ซี ดี บอกให้ซื้อแต่จริงๆแล้วเนี่ย
ซื้อ
ถ้าเราไปเรียนลึกๆ ในเรื่องของตัว อี เอ็ม เอ กับ เอ่อ อี เอ็ม เอ กับ เอ็ม เอ ซี ดี เนี่ย เอ็ม เอ ซี ดี มันก็มีแนวคิดมาจากตัวของ อี เอ็ม เอ มันจะให้สัญญาณซื้อสัญญาณขายที่ค่อนข้างจะใกล้เคียงกัน มันอยู่ที่ว่าเราปรับค่าของ อี เอ็ม เอ เป็นยังไง
อืม
นะครับ เราก็เอาออกซะ ถ้าเราไม่ เรา ไม่ต้องการที่จะให้มันตีกัน ตรงนี้เราก็มาดู ตรงนี้เรา เราสามารถที่จะเลือกได้นะครับ moving average เราออกซะ คืน คืนค่าให้มันเหมือนเดิม ตัวนี้เอาออก ตัวนี้พอดูนะครับ simulate moving average convergence divergence ถ้าเราเอาตรงนี้ออกเนี่ย เราจะเห็นป้ายที่มันโชว์ราคาเนี่ย มันก็จะหายไปด้วย มันก็จะเหลือแค่นี้ อัน อันตรงนี้มันเป็นการที่ ลักษณะว่า ให้โชว์เฉพาะ การทำ simulate ของเส้น อี เอ็ม เอ สองเส้นเท่านั้น ดูยังไง ดูตรงนี้
ตรงอื่นไม่เกี่ยวนะพี่จะรู้
ครับ เราอยากรู้ว่า อี เอ็ม เอ เท่าไหร่ แล้วก็คลิกเข้าไปดู แค่นั้นเอง นะฮะในส่วนตรงนี้ แล้ว จากเรียนมาตั้งแต่ ตั้งแต่ต้นเนี่ย ตอนนี้เราสงสัยอะไรบ้าง
ตอนนี้ก็อาจ
ในการทำ template ในการสร้างกราฟขึ้นมา ในการใส่ indicator เข้าไป ตอนนี้เรามีความสงสัยอะไรบ้าง
อาจจะมีเรื่องนี้นิดนึง
เรื่อง
ช่วงช่วงเส้นค่าเฉลี่ยอะไรพวกนี้อาจจะ งงๆนิดนึง
อ่า มันจะงงนิดนึง เพราะว่าตรงนี้เราต้องไปเรียนรู้เรื่องของทฤษฎีก่อน
ใช่
ว่าในทฤษฎีเนี่ย เส้น moving average เนี่ย มันคืออะไร
ค่ะ
มันใช้ยังไง เดี๋ยวตอนหน้าเราจะมาเจาะลึกเรื่องของตัวแท่งเทียน ว่าอ่าแท่งเทียน มันคืออะไร line chart คืออะไร แล้วก็ตัว indicator ต่างๆ มันคืออะไร แล้วมีแนวคิดยังไง ให้สัญญาณซื้อสัญญาณขายยังไง เดี๋ยวสัปดาห์หน้าเราจะมาเรียนในส่วนของตรงนี้ เพื่อที่จะเจาะลึกว่านักวิเคราะห์ เวลาเขาบอกว่าถึงแนวเส้นค่าเฉลี่ยแล้ว สิบ วัน ตรงนี้เป็นจุดที่รับหุ้นนะ หรือ เส้นค่าเฉลี่ยถ้าแนวโน้มลงอาจจะไป test เส้น สองร้อย วันเหมือนที่เมื่อเช้านักวิเคราะห์เขาบอก อย่างพี่รองเขาบอก อ่าราคาอาจจะไป test เส้น สองร้อย วัน และอาจจะเกิดการพักตัวนะตรงนั้น
ใช่พี่ลองชอบพูดว่าเส้นสองร้อยวันอันนี้
อ่าตรงนี้แหละ เดี๋ยวอาทิตย์หน้าเราจะมาเรียนตรงส่วนนี้กัน
ค่ะ
นะครับ โอเค